ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องมะลิค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโบค่ะ
สวัสดีค่ะเลิฟลี่ค่ะ
วันนี้จะทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำผมให้ป้าตุ๊กกันเลย
ทำผมค่ะ
ผมค่ะ
ค่ะ มาเลิฟไปหยิบที่หนีบให้พี่
แบ่งกัน
เอาค่ะ
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
เธอเป็นคนถักเปีย
ไม่แบ่งหรอก
เลิฟ
ทำให้สวยนะคะวันนี้
โอเคค่ะ
ทำให้สวยนะคะ วันนี้ทำให้สวยนะคะ
เลิฟไปหยิบหวีมาให้พี่
จะทำทรงไหนคะ
อาเก็บ
เรื่องทำทรงผมของตัวเอง
อะไร เอาที่หนีบเป็นสีมาให้พี่
จะทำทรงอะไรคะลูก
ที่หนีบเป็นสี
อาจจะทำทรงอะไร
แบบนี้ ทำถักเปีย
ไม่นาน
ถ้าฉันเสร็จแล้วโบถักเลยนะโอเคเอามาอีก
โอเค
เอามาอีก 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 เอามาอีก
น้ำแบ่งกันคนละครึ่งเหอะมะลิ
อย่าพึ่ง
จะได้สวยไหมคะวันนี้
สวยอาโบมายืนตรงนี้
จะทำทรงอะไรคะ
ผักเปียแบบหลายๆช่อมั้งไม่รู้
อ่ะ
จะทำทรงอะไรคะ
ผักปี
ถักช่อนี้
เอาเอาเอาโอ๊ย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 อ่ะ
อาเลิฟ
ถักแน่นๆนะคะลูก
ค่ะ
อืม
เลิฟเนี่ย
เอาแล้วแล้วตัวเองจะทำอะไรช่วยคะ น้องเลิฟจะทำอะไรช่วยคะ
เออเป็นคนหยิบของ
เอออ๋ออ๋อให้เลิฟช่วยหยิบของใช่ไหมคะ เอาเอาถามพี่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 จะให้น้องหยิบอะไรคะ
พี่พี่จะให้น้องอีกอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มัดก่อน พี่ผักก่อนนะเลิฟ เดี๋ยวพี่ผักก่อนเลิฟลี่
เอาแน่นๆนะคะพี่โบพี่โบกดดึงเข้าไปแน่นๆค่ะลูก
ค่ะ
แบบพี่ประตุกจำจำได้ไหมคะที่ประตุกพาหนูทำวันนั้นเอาแน่นๆค่ะลูก
พี่พี่เอาอะไรเหรอคะ
พี่พี่จะเอาอะไรไหมคะน้องเลิฟลี่ถาม
อย่างยาง
หนังยางโอ้เอาถือกระบอกหนังยางให้พี่ๆค่ะลูก ถือกระบอกหนังยางไปค่ะโอเคค่ะ
หยิบ
บอกบอกบอกเพื่อนๆสิว่าน้องเลิฟลี่มีหน้าที่ทำอะไรคะ
เอาสีดำ
พี่
นู่นนู่นนู่นไปหน้าจอบอกว่าบอกว่าน้องเลิฟลี่มีหน้าที่ทำอะไรคะ
อาเลิฟมีหน้าที่ทำอะไร
ไปหน้าจอค่ะ
อาเลิฟลี่
ตรงนี้พอโบ
มีทำอะไรไหมคะ
น้องน้องเลิฟลี่เป็นคนถือหนังยางให้พี่ๆค่ะเป็นคนสั่งส่งหนังยางให้พี่ๆค่ะบอกสิลูก บอกสิบอกสิ
เลิฟมันหนีบ เป็นแบบสี
เป็นแบบ
อาโบ
นี่ เอาอีกไหมพี่พี่
อีกหนึ่งอัน
เอาอีกไหมคะพี่
เอาอีก เอาอีก
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาอีก
แกะเลยใช่ไหม
แกะเลย
เอาเลย
มาเอาอีกหมดยัง
มันไม่หมด
ฮะ หมดยัง
เอาไม่หมด
เอามาอีก เอามาอีก สักหนึ่งเล็บ อ่ะเอามาอีก แกะแบบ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 แกะ
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ถือให้พี่ก่อน
โอ้พี่หายใจแรงแรง
ใคร
เอามา
พี่บอลลี่หายใจแรงมาก
<laughs>
เอามาอีก เอามาอีก อีก
พี่โบทำไมทำขึ้นน้อยจังอะลูก ทำไมไม่ทำสุดล่ะคะเอาแค่นี้เหรอลูก
พอแล้วค่ะ
เอาแค่นี้เหรอคะวันนี้
เอามาอีก
วันนี้เอาแค่
พี่
น่าจะ
นี้เหรอคะ
หนีบอ่ะ
ใช่
อ๋อวันนี้เอาแค่นี้ใช่ไหม โอเคค่ะ
เลิฟขอหนังยางหน่อย
เอามาสามอันเลย
อืม
เอามา เอามาอีกสองอัน
พี่เอาเยอะมาก
มันเลิฟจะเหนื่อยแล้วอืม
โอ้ไม่ใช่ ป้าตุกน้องจะเอากรรไกรตัดผมได้ไหม
อย่านะไม่ได้นะคะ
ดีนะมาอันนี้เป็นคนทำอ่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ เผลอไม่ได้เลยหมาน้อยๆนี่จะเอากรรไกรตัดผมป้าตุ๊กเหรอ
เอาอีก เลิฟ
ฮะ
นายเลิฟไง
พอแล้ว
โห
โอ้ยเจ็บก่อน
เริ่มมาเก็บ
อะไร
เริ่มมาเก็บ
อะไรอ่ะ
เราไปเต้นหน้ากล่อง
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้เจอเลย
อ๋อ
ขาสั่นอยู่นั่นแหละเต้นหน้ากล่อง คิดว่าเป็นตุ๊กแกแล้วมั้ง
ตุ๊กแกเหรอตุ๊กแกเหรอใครนี่
แบบขาสั่นดึงดึงดึง เหมือนผมเป็นโรคขาสั่นเลย
ไม่ต้องแกะ
เหลือแบบไม่ต้องทำ
เลอเป็นคนหยิบของค่ะ
พอเลิฟทำอ่ะไม่สวยแน่ออกมาเนาะ คุณนายเลิฟอะ
เออป้าตุ๊กว่าเอากล้องมาตั้งตรงข้างหน้าดีกว่า มันจะเห็นชัดกว่า โอเคไหมคะ ดีไหม
เลิฟขอหน่อย
ดีไหม
อย่างยางอย่างยาง
ดีไหม อย่าทำน้องอย่างนั้น
ปะเลิฟร้องเหรอเมื่อกี้
โอ๊ย
ปะ
เอาไหมตกลงเอาไหมเอามาไว้ตรงนี้ไหม
ไม่เริ่ม
ป้าตุ๊กว่า
ขี้เกียจทำไมแล้ว
ใครจะเอาที่หนีบผมกับหนังยางมาเอากับน้องนะคะใครจะเอาที่หนีบผม
ทำไมเหอะ เอาก็จะได้แบบไอ้นี่ไงคะเอาไหมคะ
แล้วก็หนังยางมาเอากับเลิฟลี่นะคะ
แกะหนังยางให้หน่อยแกะไม่เป็น
ผู้เชิญแล้วหนูแกะให้ไหมคะ
ไม่ตั้ง เอาไปให้หมดไป เอาไป เลยพี่ขอหนังยางหน่อยค่ะ
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงคะ
เป็นคนสวย
เป็นคนสวยโอเคค่ะอ๋อเขาเป็นคนสวย เป็นคนสวยที่แบบอืม
สรุป
<laughs> ตัวตลกอะดิฮะใช่ไหมตัวตลกอะสิลูกใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่คนสวยแล้วเป็นคนตลกแล้ว
เออ เออสวยแบบตลกสวยแบบฮาๆเหมือนประตุกใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
นี่ ผมชื่อลิงน้ำพึ่งเลย
ดูทำหน้าดูทำหน้า
มันจะหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วไม่สวยเลยยังไม่เสร็จเลยหมดเวลาแล้วนาน
บ๊ายบายค่ะ
หมดเวลาแล้วไม่ได้มองเวลามันจะหมดเวลาแล้วลูกเออมันหมดเวลาแล้วน่ะ
อืมบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเอาตั้งใหม่ตั้งใหม่ไหมคะ
ฮะยังมีอีก
ฮะ
ยังมี
ยังมีอีกยังไม่จบใช่ไหม
น่าจะใช่
มันน่าจะจบแล้วอ่ะเพราะว่า
ยัง